เราจะมารีวิวผัดไทยที่พระรามสองแถวๆบ้านพี่ไอซ์นะคะแล้วก็ตอนนี้เราอยู่บนรถกำลังจะกลับบางแสน
Yeah.
ตอนแรกเรากิน
นี่ชื่อรายการอะไรเนี่ยชื่อรายการอะไรที่เรามาถ่ายเนี่ย
เออชื่อรายการอะไร
ชื่อรายการอะไรพร้อมกันไหมหนึ่งสองสามกินใน
สองก็ แดกทำไมวะไอ้เหี้ย
แดกชื่ออะไรเนี่ย
ชื่ออะไรเนี่ยกูอิ่มแล้วเนี่ยไอ้สัตว์
แล้วคนเราไง
รายการอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ยบ้าหรือเปล่ามึงไงบ้า
เดี๋ยวเรามาลองกินผัดไทยดูนะคะ เอาเลยคนแรก
เมื่อกี้ต้องบอกว่าหอยทอดนี่อร่อยมากนะครับ
ใช่หอยทอดนี่เรากินหมดไปแล้ว
โอ้ต้องบอกเลยว่าไม่เคยกินของอร่อยขนาดนี้มาก่อนไม่จริงครับผมเราเลย
จริงไหม ด้วยราคาที่แบบว่าย่อมเยา
ถูกต้องในราคา
อ่า
ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคือราคาปกติเนี่ยแหละ แต่ว่าให้ทะเลเยอะมาก ลอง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 
ร้อน อร่อยมาก
โอ้โหร้อนที่หายเลย ปากกระพองเอา ทำมันเล่นไปนะ
ห้าสิบบาทนี่กุ้งสี่ตัวนะจ๊ะ
อร่อยนะ
ไอ้ไอ้ทอมบอยมึงออกกล้องเหรอ
น้องบอย สวัสดีครับหน่อย ไม่ไม่เห็นไม่เห็น
อ่ะอ่ะเอาสิเอาเอาเอา
สวัสดีครับผม ผมทอมบอย จากช่องทอมบอย Channel ครับผม
โอ๊ยไม่ใช่ทำเองเฉย
อันเนี้ยถ้าเกิดคนชอบเผ็ดนะ
อันนี้คือแขกรับเชิญ
ไม่ต้องใส่แบบชอบเผ็ดนะ แค่ใส่พริกไปก็จะแบบนัวมาก ลองชิมดู
อืม
ได้ใส่ได้นะมีป่ะวันนี้
นี่เขามีแต่พี่บอกก่อน ยังไม่ได้มีมะนาวหรอ ยังไม่ครบสูตรนะ
เออไม่มีมะนาวเนี้ย
ยังเลย
อ่าไปแต่งก่อนแต่งก่อน
เออลองอ่ะอ่ะลองกินตอนนี้ที่ยังไม่ใส่มะนาวยังไม่ใส่เราลองชิมค่ะชิมอ่ะชิม
ถ้าเป็นหนูอ่ะหนูกินอันเนี้ยหนูจะปรุงน้ำตาลกับ เอาไม่ฟังกูเลย ไม่ฟังกูแล้ว
ครับ
ถ้าเป็นหนูอ่ะหนูจะใส่มะนาวน้ำตาลแล้วก็พริก
ใส่ปลาเปล่า ขับรถอะ
เอาเลยไอ้กวนมึงแหละใส่มาแบบ
ฮะ แต่ ผักไม่กินใช่ไหม
ผักไม่กินค่ะ
อันนี้ก็คือปกติคืออร่อยอยู่แล้วใช่ไหม
นี่ครับ ทุกคนดูกุ้งตัวทุก
ใช่
เท่าไหร่วะ คิดไม่ทัน
ต้องเข้ามาแม่ลูกอ่อน
หมาไม่ขอ
พูดแล้วก็แดกซะเลย
กูเลยตัว
สรุปว่าเป็นรสชาติเป็นไงครับ เหมือนกุ้งไหม
อืม กินนานๆเคี้ยวนานเหมือนนี่พี่เหมือนช้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาชิมผัดไทยเร็วทอมบอยเนี่ยห้าสิบบาทเยอะไหม
นี่เพิ่งออกรายการทอมบอยมา ทอมเยอะไปหน่อย อิ่มแล้ว
ชายอินช่องตัวเอง
เออไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ไหลกินตัวเอง
อ่ะสรุปรายการชื่ออะไรเนี่ย
แดกในรถอิ่มจะตายอยู่แล้วทำไมต้องมาแดกอีกอะไร
แดกตังเหี้ยอะไรอิ่มชิบหายเลย
ชื่อเหี้ยอะไรวะอ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม
ไหนไหนไหน
เดี๋ยวลองชิมเลย
เออ
โอ้โอ้
โอ๊ย
นี่ไง
บอกแล้วเนี่ยกิน
เนี่ยแหละ
อยากกินน้ำท่อมเยอะ
น้ำท่อมเยอะ
ตรงใช่ไหมตรงตรงกรอบใช่ไหมให้ถือแบบเนี้ย
ปกติกินแต่น้ำท่อมไง
นี่ได้อยู่
เฮ้ยเร็วพี่ตอบ
อะไรวะ
ไม่แดกไม่แดกเส้นมึงไปแดก
คิวตอบคิว
เป็นไง
กุ้งไอเวน
เอาไปอ่ะ
ให้ชิมเส้น
ไปชิมเส้นก่อน
ขอเส้นก่อนเหรอ
เออ กินเส้นกินกุ้งเลยทอมบอยมา
อืม อร่อยปรุงแล้ว
นี่ครับนี่ครับคำแรก
ไม่เป็นไร
คำต่อไป
ไฟเริ่มไหม้สบง
ไอ้เหี้ยมันเวพระ
เส้นจันยาวแปดเมตร
ต้องขอบอก
เอาพูดพูดพูด
ต้องขอบอกนะนี่คือตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เด็กนะครับยังไม่เคยกิน
ของอร่อยขนาดนี้มาก่อน
เส้นผัดไทยที่ไหนเนี่ย
จริงไหมเนี่ย
ร้อนเท่านี้มาก่อนเลย
เขาเพิ่งทำไอเวน
อย่าลืมอย่า
รายการ
อร่อยมาก
อย่าลืมคิดวิธีปิดคลิปด้วยนะ
ปิดคลิปเหรอ
ยังยัง
ป่าแพ้บอกให้คิดเฉย
อ๋อ ยินดี ขอแลกทั้งใจอย่าได้รักเธอ ต้องเจออะไรก็ยอม ฉันพร้อมจะเจ็บ ฉันพร้อมจะตาย
ไม่ไหว
หัวใจ
อร่อยมาก
ไรไม่ไม่
มันไม่เหมือนเส้นผัดไทยปกติเนาะเพราะใช้เส้นจันทร์ร้านนี้อร่อยมาก
นี่ถ้ามีอีกห่อหนึ่งกินกันไหมเนี่ย
ไม่พี่
ไม่เตรียมก่อนไอ้เหี้ย
ฝุ่นตอนแรกฝุ่นบอกอิ่มอิ่มไม่ไหวนะ
นั่นนะนะ
ไม่ไหวพี่ไม่ไหวทนไม่ไหวจริง
อร่อยมาก
โอ้ย
หืม
เหนื่อย
อร่อยมาก
คนหลังอะลำบากสุด
จะหมดแล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีนะคะกับบริษัทอะไรนะของพี่กองอะ
ไว้ลายเจ็ดแปดครับ
เออไว้เจ็ดแปดนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะไปกินที่ไหนแล้วก็เราจะไปแวะซื้อที่ไหนเดี๋ยวเราติดตามในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ
กับรายการอะไรคะ
กับรายการ
กินทำเหี้ยอะไรไม่รู้อิ่มชิบหายเลย
มาท่องบอลมึงมาไปบ่ายก่อนดิ
เออบ๊ายบาย
ครับผมเดี๋ยวฝากติดตามที่ช่อง คอม Official ด้วยครับ ค่อยค่อยตอนนี้รถค่อยๆเคลื่อน และตอนนี้อยู่กับเพื่อนเพื่อน ตอนนี้ไม่มีใครเคลื่อนเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกูพูดไม่รู้เรื่อง
อาชีอาชี
ตอนนี้เดินทางมาถึงอมตะเห็นป้ายนั้นไหมโอ้แม่งอลังการเย่ตอนนี้เริ่มไม่โฟล์เพราะว่าตอนนี้เริ่มโง่แม่โง่จิบหายเหี้ยเลย
เอฟ
คิดออกยังไงก็มึงแดกแต่น้ำท่อมเหล้าก็ไม่เอาเบียร์ก็ไม่แตะต้องมึงจะกินอะไรกินน้ำครีมหมูย่อง หมูย่องหมูย่อง
นี่นี่นี่กลับมากลับมา
แล้วรถติดอย่างนี้กูก็ไม่ได้ขยับไม่ได้ไปไหนกูก็นั่งกุมขมับ
เอ้าอะไรของมึง
ทำอะไรไม่ได้ต้องนั่งอยู่บนรถ ก็ไม่รู้ว่าทำไมกูคิดได้แต่มด
ไปไปคุณมัด
อมตะนครเอ๊ะ เมืองที่ใครๆสอนเอ๊ะ
เล่นน้อยวะ
คุณอาชิ
อาชี in the house
Yeah
อาชิดีเฮาส์
เดินทางมาครึ่งวันแล้วรถก็ยังติดตอนเนี้ยอยู่ในรถและฉันก็ยังคิดใน
เอ้ย
ฟูมไฟ
เอ้ย
เพื่อนๆพวกเรานั้นต้องคิดอ่ะอย่ามาสะกิดตอนนี้กูเริ่มคิดไม่ออก
เอ้ย โย่
คิดไม่ออก
สระอ่อง
มากูเหรอ
พอสักหน่อยไหม
ที่ไม่
เอาเอาเอาจบแบบสวยๆสิ อีกคนละท่อนมา
พี่ก้องไม่ร้องอะไรเอาแต่นั่งเงียบถ้าทำตัวอย่างนี้ระวังจะโดนเสียบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันบอกให้กูเอาคนละบาร์ตอนนี้กำลังไปแถวพัทยาเออ ตึกข้างหน้ามีป้ายอมตา ตาใครนะ
สลัดอาสลัด
สักสักสักท่อน
ท่อนเลย
ไอไอท่อนนึงแล้วเออ
ดูดบุหรี่ไฟฟ้าควันฟุ้งเต็มรถตอนเนี้ยนั่งคิดฉันยังไม่ได้จด ตอนเนี้ยทุกคนนั้นก็เริ่มคิดเป็นมด มดตัวเล็กมดตัวน้อยตัวนิด
มีฤทธิ์น่าดู ไอ้เหี้ยจบบทตัวนั้นตัวนี้เฉย
นิดเดียวอ่ะ เหี้ยตัวน้อยตัวนี้แก่แก่แก่
มึงส่งมาอย่างนี้แล้วกูจะไปยังไง มึงพูดไม่คิดเลยไอ้พวกจังไร ส่งมาได้ยังไงที่ไม่ออกกูต้องนั่งทอนไป อยู่ในรถคันนี้ไม่มีอะไรเลย มีแต่ตัวกับใจและมีแต่กระเทย ใครคือกระเทย คนต่อไประวังจะโดนเสย
เอาจริงทำไมมึงดุร้ายเลยวะ ดู
โตชยามา
ท่องเที่ยวมันเหนื่อยล้าตัวฉันนั้นเริ่มบ้ารถติดชิบหายตอนเนี้ยไอ้ไม่ได้ซ่า ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ อยู่บนรถก็แม่งเครียดจนเป็นบ้า
กูเตรียมโดน เตรียมโดนดิดเลย
ผ่านมาครึ่งชั่วโมงรถขยับไปแค่ห้าเมตรโถ่ไอ้เป็ดทำไมมึงไปขนาดนี้หึ
ดิดใครวะเนี่ย ไม่ไหวไอ้เหี้ยเดี๋ยวก้าวร้าว
ไฟแดงอยู่ไหนใครเป็นคนคุมไฟ ตำรวจพัทยาไหมหรือว่าตำรวจจราใจ
ใจ
ไอ้เหี้ยไปไงวะ
พี่ก้องคนขับเลยพี่ก้องแล้ว
เอาเลยเหรอ
เออ เออ
อะไรวะ
โยพี่ก้องเลยเอออ่ะ
ทุ่มชาเดียว
อ๋อ ที่รถมันติดเพราะว่ามันมีตำรวจ
เฮ้ย
มันตรวจคอยตรวจตรวจยิ้ม มันไม่ตรวจฉี่สักกระติดกระดึง ว่าจะกินกันได้จังเงิน จะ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 ทำ